กลมกลมสตูดิโอ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีใครชอบดู
สิ่งนี้คืออะไร
มีใครชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนผม
ดิฉันคือศาสตราจารย์
เป็นไม้กายสิทธิ์ครับที่เวลาเราถืออยู่เนี่ย หรือเราพกติดตัวเราจะไม่แพ้ใคร
นี่ไงเวลามาเล่นบ้านเพื่อนเราสามารถหยิบมาได้เราก็มาเสกอะเสกเพื่อนสิ
อะโวคาโด ไม่ใช่ดิ
พี่เจน่าจะบอกเพื่อนว่า มึงบนโลกมันมีคนแบบนี้อีกเดี๋ยวกูหาให้อะไรอย่างเงี้ย
เวลาอยู่ในกองเขาจะแบบโอเออะเป็นคนสมลองอ่ะ
สมลอง
ไม่รู้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง
เฉย
สุดเลยอ่ะ
เราสมมติอยู่ในห้อง3คน เอ๊ะทำไมเราไปเราคนเดียวนะที่ไม่ได้คุยกับใครเลย
วิววันนี้สนใจผมหน่อย
ใช่สนใจผมหน่อยบางครั้งจะมีแบบสนใจผมหน่อยพี่อะไรเงี้ย
ผมคิดว่าก็ยังปรึกษาอะไรได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปมิกพีมก็เลยคิดว่าอีก3 ปีข้างหน้าก็ยังคิดว่าน่าจะยังสนิทกันอยู่
Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่ง สวัสดีค่ะ อยู่กับอยู่ครั้งไก Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่งค่ะ รายการของสาวเหงาที่มีเพื่อนมาเมาที่บ้านนะคะ และวันนี้เราได้หนุ่มๆนักแสดงถึง 4 หนุ่มมาบุกบ้านดิฉันในรายการ Friend's Day นะคะ ไม่ให้เสียเวลาบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ไปเจอกับพวกเขากันเลยในช่วงน็อกน็อกเคาะเคาะจ้ากับท็อปมิกพรีมเจียค่ะ เปิดบ้านทักทายกันสักนิดดีกว่า แนะนำตัวหน่อยว่าเราคือใครอะไรยังไงคะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง Every You Every Me ทุกๆเธอที่รักครับ ผมท็อปปิยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมมิกมณฑลครับ
สวัสดีครับพี่พิรทัศน์ครับผม
สวัสดีครับเจียธีรพัฒน์ครับ
ทั้ง 4 คนมาจากซีรีส์เรื่อง
ทุกเธอที่รัก
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแข่งมาบ้านเยอะ เรามาเจอกันต้องละลายพฤติกรรมนิดนึงซึ่งมาบ้านเพื่อนทั้งที
ครับ
มันก็ต้องมีของมาฝาก มันจะมามือเปล่าไม่ได้มีมาฝากมีมาอวด แต่ละคนถามก่อนว่ามีของอะไรมาฝากมีของอะไรมาอวดบ้านเพื่อนไหม
นี่
อุ้ย
เฮ้ย
มีใครชอบดู
สิ่งนี้คืออะไร
มีใครชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนผม
ดิฉันคือศาสตราจารย์
เป็นไม้กายสิทธิ์ครับที่เวลาเราถืออยู่เนี่ย หรือเราพกติดตัวเราจะไม่แพ้ใคร
นี่เป็นของเรียกว่าของรักของห่วง
ใช่ครับ
ของพี่ท็อป
ของที่ผมสะสมแล้วก็เป็นอันที่ผมชอบ
นี่ไงเวลามาเล่นบ้านเพื่อนเราสามารถหยิบมาได้เราก็มาเสกอะเสกเพื่อนสิ
อะโวคาโด ไม่ใช่ดิ
อะโวคาโด
อะโวคาโดอะโวคาโด
คือ
อันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่มุกนะ
เข้าใจว่าเป็นมุกไปแล้วด้วย ซึ่งอันนี้พกติดตัวตลอดเวลาเลย
ไม่ครับ วันนี้วันแรก
พกมาอวดไงเป็นหนึ่งในของสะสมของพี่ท็อป
ใช่ครับ
ของชิ้นที่หนึ่งผ่านไปของชิ้นที่สองเธอมีอะไรมาฝากมีอะไรมาอวดอะไร
ฮะ ตัวแทนผมเองฮะ
โอ้ยน่ารักมาก
ฮิโรโนะ
อ๋อน้องฮิโรโนะ
หน้าเหมือนผมปะ
โอ้เหมือน
ให้
เฮ้ยน่ารัก
ตัวแทน
น่ารักให้น้องอยู่กับเราด้วย
ได้อ่ะเดี๋ยวน้องตั้งไว้นี่
เอ้ยน่ารั เรามีไม้กายสิทธิ์ของพี่ท็อปแล้วเรามีน้อง
อ่า
ฮิโรโนะ
ฮิโรโนะของพี่มิกแล้วพี่
โนของ
อ่า
พีมล่ะพี่พีมเอาอะไรมาฝากมาอวด
ของพรีมอาจจะไม่ใช่ของรักของหวง
และมันคือ
แต่เราคิดถึงสุขภาพ
มาใหญ่แล้ว
โอ้ย
อะไรวะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ที่โดดเชือก
อ๋อ
เชือกกระโดดโอ้
กระโดดเชือก
ที่โดดเชือก
นี่จะได้ออกมากขึ้นแค่กระโดด
แค่กระโดด
กล้ามขาก็จะขึ้น
โอ้โห
โห
และนี่คืออีกหนึ่งของพี่เจียล่ะว่ามีอะไรมา
ส่วนของผมครับก็เป็นของรักของห่วงเหมือนกันนะ
เฮ้
เฮ้ยของรักของ
อ่า
ย
อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริง
ห่วง
เนาะอืมอืม
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คือเป็น art toy เหมือนกันตัวนี้
นี่
น้องนี้ชื่อคุโบะ
น้องคูโบ
คูโบ
คุโบะใช่ครับคือน้องเนี่ยเป็นถือเป็นบาริสต้ากาแฟเราอ่ะชอบกินกาแฟอยู่แล้วแล้วเรามีความฝันอยากเป็นบาริสต้าด้วยอยากเป็น
อ่า อืม อืม อืม
เฮ้ย
อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะรักและห่วงมากครับ
อุ้ยเอามาอวดเอามา
อืม
เฮ้ยแปลว่าเรามา
โชว์เลย
มาทีมเดียวกันมาทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันนะเนี่ยมาทีมเดียวกัน
ให้น้องอยู่ด้วยกันไหมฮะให้น้องอยู่ด้วยกัน
เอ้ยน้องให้น้องอยู่ในการนอกจากของฝากที่ทุกคนเอามาฝากให้เราแล้วยังมีอะไรมาฝากอีกที่เป็นของทั้ง4คนเลยที่แบบว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันกำลังแบบว่าเข้มข้นเลยตอนนี้
อ่า
ช่วงนี้
ซีรีส์มาฝากพี่ปิ๋วครับ
เอามาฝากทั้งทีขออวดได้ไหมซีรีส์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร
Every You Every Me The Series ครับทุกเธอที่รัก
เธอที่รัก
อ่า
แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราจะรักเธอในทุกๆแบบที่เธอเป็น
อืม
เรื่องราวมันเป็นยังไงไหนแบบว่ามี
ความหมาย
อ่า
ใครเล่าให้เบลฟังแบบสั้นๆได้ไหมเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ่าเรื่องราว
เรื่องราวจะเป็นหนังซ้อนหนังครับ ทุกคนเนี่ยครับจะได้รับ character ที่แตกต่างกันไป ก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้แค่1 character ละ ซึ่งผมกับมิกเนี่ยจะคนละ5 character ส่วน
ห้าตัวละคร
พีมกับเจียเนี่ยก็จะมีประมาณ3 ถึง
ประมาณสาม
2 character
ใช่
ประมาณสาม
ก็คือซ้อนในซ้อนอีกทีหนึ่ง
ในสอนในสอน
ใช่ครับ
กิมมิคของเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ในสอน
มิกกับพี่ทอมเนี่ยจะเล่นเป็นตัวละครชื่ออินและปัน อินกับปันเนี่ยเป็นนักแสดงที่ไปเล่นในเรื่องราวต่างๆ เรื่องแรกก็จะมีรสชาติแบบนึง พอมาเรื่องสองก็จะรสชาติเข้มข้นขึ้นอีก เรื่องที่สามเริ่มละเร
เริ่มิ่
มสนิทละเริ่ม
อ่า
advance ละ แล้วเรื่องที่สี่ก็คือแบบ
เอ
โอ้โ
โอ้โห
อใช้คำว่าเออ
ห
จะโอ้โหยังไง
หือนะ
ใช้คำว่า
ไปดู
ดุเดือดดุเดือด
ดุเดือด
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 เผ็ดมัน
และสุดท้ายเราก็จะมาแรปจบว่าเอ้ยมันคืออะไรกันแน่ทุกๆเธอที่รักอยากให้ทุกคนติดตามดู
สุด
เรื่องนี้ออนวันไหนอะไรยังไงบ้าง
เริ่ม EP แรกนะครับ วันที่ 6 ตุลาครับ ทางช่อง GMM 25 ครับ วันอาทิตย์นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง
ถ้าใครดูไม่ทันวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไปรอดูอีกที ย้อนหลังได้ที่แอป VTV แล้วก็กากาอุลาล่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ แล้วก็พิเศษด้วยนะ ดูที่นี่มันจะเป็นเวอร์ชัน Director Cut เต็ม 60 นาทีจุใจแน่นอน
สุดๆไปเลยนะคะหรือถ้าอยากติดตามข่าวสารทั้ง4คนติดตามได้ทางไหนบ้างพี่เจพี่พีม
สุดๆสุดๆเลยครับ
ก็ทุกๆแพลตฟอร์มของ AVU ทุกๆเธอที่รักเลยนะครับ มีหมดเลย TikTok IG Twitter เรามีหมดเลย แล้วเราก็จะอัปเดตเรื่อย
ได้ข่าวว่ามีเพลงด้วย
ใช่ว่าก็อยากฝากด้วยครับเพิ่งออกเลย MV กี่หยดน้ำตาครับร้องโดยพี่ซินครับผม อย่าลืมไปติดตามด้วยครับ
นะคะฝากทุกผลงานของนักแสดงทุกๆเธอที่รักด้วยวันนี้เรามา4คนแล้ว
ครับ
เราลืมหนึ่งอย่าง
หืม
มีน้องอีกคนหนึ่งอยู่กับเรา
ใครอ่ะ
นั่น เราตั้งชื่อให้น้องหน่อยไหมอุ้ยน้อง
อุ้ยน้องหลับแล้ว
ว้า
น้องหลับ
คอหักอะน้องเป็นปลาทูแล้วตอนนี้ ทุก EP เป็นขนบธรรมเนียมของที่บ้านว่าเราต้องตั้งชื่อหน่อยเผื่อว่าเฮ้ยถามคำถามอะไรที่มันยากไปอ่ะเราจะได้หันไปถาม
ส่งให้น้องเขาเลยเนาะ
อุ้ยตั้งชื่อเหรอ
ชื่ออะไรดีน้องชื่ออะไรดี
เชื่อโวคาโดไหมพี่ท็อป
เฮ้ย
เรา
เราจะได้ส่ง
ไอ้ยี่เก่ง
ส่งได้
งั้นเราจะเรียกน้องว่าอะโวคาโดจบไปละช่วงแรกเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงเกมดีกว่าเป็นมินิเกมเวลามาที่บ้านกับช่วงหาทำค่ะ Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่ง เป็นเกมเดาใจเพื่อนๆผ่านสถานการณ์
อ่า
เป็นแบบว่าถ้าเกิดสถานการณ์นี้คิดว่าเพื่อนจะเลือกอะไรระหว่าง A หรือ B
ได้ครับผม
เป็น feel นั้นนะจ๊ะพร้อมนะคะ
ครับ
และสถานการณ์ตัวอย่างของพี่ท็อปก็คือ
ถ้าเพื่อนของท็อปมีแฟนที่รักกันมาก แล้วก็เข้ากันได้ดีสุดๆ แต่ครอบครัวของแฟนเพื่อนชอบ toxic ใส่เพื่อนเรา จนเพื่อนอ่ะแอบมาร้องไห้ แล้วก็มาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ท็อปจะทำยังไงกับสถานการณ์ A นะคะบอกเพื่อนว่าให้รีบแก้ปัญหาปรับความเข้าใจกับครอบครัวแฟน ไม่อย่างนั้นเพื่อนจะต้องเสียใจมากกว่านี้แน่ B นะคะ บอกให้เพื่อนถอยออกมา ถ้าครอบครัวแฟนเพื่อนไม่ชอบ ไม่เห็นค่าเพื่อนเราก็เลิกจบจบกันไปเดี๋ยวก็หาคนใหม่ได้
คือบริบทมีแค่นี้ มีให้ตอบได้แค่นี้เลยว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยพี่ท็อปจะเลือกอะไร
ตอบทั้งหมดเลยเหรอ
อ่ะถ้าบอกว่ามั่นใจก็ตอบพร้อมกันเลย
กลัวไม่พอกลัวไม่เหมือนกัน
หนึ่ง
ผมว่าเหมือนนะ
เอานับพร้อมกันเอา
หนึ่งสองสาม
B โอเค
เอาผมก่อนไหนๆก็อยู่กับพี่ท็อปมานานนะฮะนี่เข้าปีที่3อะที่รู้จักกับพี่ท็อปมา
อืม
พี่ท็อปอ่ะไม่ชอบเป็นคนแบบว่าสู้แบบว่าเขาเรียกอะไรแบบไปมีทะเลาะไปมีปัญหาแบบตัวพี่ท็อปเองนะจะเป็นคนแบบพยายามแบบว่าเป็นคนถอยออกมา แล้วก็ทำให้ทุกคนใจเย็นลงเวลาเกิดสถานการณ์อะไรก็ตาม
พี่พีมล่ะ
เออพิมคิดว่าการที่เราจะปลอบเพื่อนได้มันจะมาจาก mindset ของเรา ซึ่งพี่ท็อปเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหมายถึงว่าไม่ทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่น ถ้าเปลี่ยนในทางที่ดีโอเคเพื่อเปลี่ยนเพื่องานได้แต่หมายถึงว่าอะไรที่มันเป็นด้านลบหมายถึงว่าแบบทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาชอบเรา
เอ
เออทำไมเขาไม่มาชอบเราล่ะทำไมเขาไม่มาแบบ
ที่เป็นเรา
เออไม่ชอบเราที่เป็นเราล่ะอะไรอย่างงี้
จากที่รู้จักพี่ท็อปมาเนี่ยคิดว่าเขาเป็นแบบ B เพราะว่าถ้าสมมตินะเป็นผมนะผมไปเล่าให้พี่ท็อปฟังว่าเออเนี่ยแฟนเป็นอย่างงี้พี่ท็อปน่าจะบอกผมว่าเอองั้นมึงก็ออกมาเลยถ้าไม่มีความสุขคิดว่าพี่ท็อปน่าจะประมาณนี้ครับพูดประมาณ
น่าจะประมาณนี้ คนที่ตอบได้มีแค่คนเดียวคือพี่ท็อป และคำตอบของพี่ท็อปก็คือ
ซึ่ง
B
ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติมีเพื่อนผมมาพูดแบบนี้กับผมอ่ะผมก็จะรู้สึกว่าอย่าไปทนเลย ถ้าสมมติเจอ toxic มากๆอะเราออกไปหาอะไรที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่า เราอย่าไปทนอยู่กับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่า รู้สึกไม่ดีอ่ะมันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิต สู้เราออกไปหาคนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ในแบบที่เราเป็นดีกว่า ผมก็เลยรู้สึกว่าตอบ B เนี่ย น่าจะเป็นตัวผมที่สุด
ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันทุกคนตอบนะ ทั้งสามคนตอบถูก เลื่อนกระดานชนวนไปที่คนต่อไปได้เลยอโวคาโดถ้าพร้อมแล้วสถานการณ์ตัวอย่างของพี่มิกก็คือ
เพื่อนคนหนึ่งของมิกกำลังจะจัดงานวันเกิด มิกก็เลยอยากซื้อของขวัญให้ แต่แบบเลือกยังไงก็เลือกไม่ถูกสักทีว่าจะให้อะไรเป็นชั่วโมง และมิกจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ A เลือกเองสุ่มๆเอาจากไลฟ์สไตล์เพื่อนว่าแบบน่าจะชอบของแบบนี้แหละเนอะ B เลือกไม่ได้ก็โทรถามเลย มันจะได้ happy ทั้งสองฝ่าย
ถ้าต้องซื้อของขวัญให้เพื่อน
ยากยากยาก
ยากยาก
เราเริ่มจากพี่เจียก่อนดีกว่า ดูน่าเครียดสุด
คือคิดเยอะครับแบบว่ามันเป็นได้ทั้งสองไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาที่คิดว่าเป็นไปได้มากสุด ผมขอตอบโทรไปถามแล้วกันครับ B คิดว่ามิกน่าจะเป็นคนที่แบบว่าสงสัยอะไรก็จะถาม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนก็อาจจะโทรไปถามเอ้ยมึงอยากได้อะไรวะเอออะไรอย่างงี้ทำนองนี้ครับ
พี่คิดว่า A ครับ คิดว่าพี่มิกน่าจะอินกับการเซอร์ไพรส์
ไม่เหมือนกันเลยนะสองคนดีนะ
ใช่ใช่คนละอันละ
เสียงแตกนะ
จากที่รู้จักมิกมานะครับ ถามเรื่องส่วนตัวมาเยอะ ผมคิดว่ามิกน่าจะตอบ A ฮะใช่ครับ เพราะว่าผมดูจากวันเกิดผม
เขามีการอ้างอิงกับคุณผู้ชม
ผมดูจากวันเกิดผมว่ามิกน่าจะไม่รู้ว่าผมชอบอะไร แล้วมิกก็เลือกที่จะซื้อเลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น A
ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนตอบแบบค่อนข้างกระจัดกระจาย แต่ว่าคนที่จะตอบให้เราได้ก็คือพี่มิก และคำตอบของพี่มิกก็คือ A ครับ ทำไมอะพี่มิกทำไมถึงเป็นข้อ A
ถูกต้องทั้งคู่เลย เพราะว่ามิกเชื่อในเรื่องเซอร์ไพรส์ครับ นี่แบบว่าถ้าเราจะซื้ออะไรให้ใครแล้วอะเราอยากให้เขาได้ลุ้นเหมือนเวลาเราเด็กๆเนาะเปิดของขวัญก็อยากรู้ว่าเฮ้ยข้างในจะเป็นอะไรไม่อยากรู้ก่อน
เราเชื่อว่าคนที่รับก็อยากจะได้ feel เดียวกับเราอะไรอย่างงี้น่ารักนะต้องบอกว่าเอ้ยเป็นอีกหนึ่ง moment ที่แบบรู้สึกว่าเออน่ารักกุกกิ๊กอะไรอย่างงี้ และข้อนี้เป็นพี่พีกับพี่ท็อปตอบถูก
คนแพ้มีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่ได้เป็นเกมอะไรกิจกรรมสนุกสนุกอ่ะเราเลื่อนกระดานชนวนไปที่พี่พีมได้เลยค่ะ
แอบๆเลยนะ
และพี่พีมพร้อมแล้ว
ครับผม
สถานการณ์ตัวอย่างของพี่พีมก็คือ
ถ้าพีมกำลังเป็นดาวรุ่งอยู่ในวงการบันเทิง มีงานเข้ามาตลอด แต่วันหนึ่งได้รับโอกาสให้ทำตามความฝันในวัยเด็ก อย่างการไปเป็นไอดอลที่เกาหลี ต้องเริ่ม train ใหม่หมด พีมจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ A ไม่ไป ในเมื่อที่นี่อยู่แบบอยู่ที่เนี่ยก็ดีอยู่แล้ว การเริ่มต้นใหม่มันเสี่ยงเกิน B ได้โอกาสมาทั้งที ขอลองหน่อยเป็นความฝันในวัยเด็กเลยนะ
ตั้งแต่รู้จักพีมมานะครับ ผมมั่นใจว่าพีมจะตอบ B ฮะ พีมจะเลือกที่จะไปเป็นไอดอลแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ผมมองว่าพีมอ่ะ ถ้ามีความฝันที่ต้องทำจริงๆแล้วโอกาสมาเขาเลือกที่จะไป
ตอบ B เหมือนกันครับเพราะว่า
โอ้ย
ทำงานกับพีมมาเนี่ยรู้สึกว่าพีมเป็นคนที่เก่งเรียนรู้ไวแบบมี skill ที่สามารถเรียนอะไรใหม่ๆได้เร็วมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสอย่างเงี้ยเข้ามาพีมไม่ปฏิเสธหรอกพร้อมไปพร้อมไปเจออะไรใหม่ๆพร้อมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแน่นอน
พี่เจียดีกว่า
1,000,000%ครับ
นั่นก็คือข้อ
B ครับ
โอ้
เฮ้ย
ไปแน่นอนครับถ้าผิดเนี่ยเอาสายที่พิมพ์เอามาเนี่ยคล้องคอ
ย
ยังไงจากที่รู้จักมาน้องพิมพ์เนี่ยจะเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งแล้วคิดว่าไม่ทิ้งโอกาสนี้แน่นอน 100% ครับยังไงก็ไปครับ
ทุกคนเห็นเป็นในทางเดียวกันว่าพี่พีมน่าจะเลือกข้อ B
B
คนที่จะตอบได้ดีที่สุดในข้อนี้คือพี่พรีมซึ่งคำตอบของพี่พีมก็คือ
B ครับ พี่อย่างที่ทุกคนพูดเลยครับว่าถ้าเกิดโอกาสมาพีมคงทำตามความฝันแน่ๆคือพีมเป็นคนประเภทที่ไม่ได้กลัวความลำบากแต่เราอยากทำตามฝันเป็นคนที่แบบความฝันมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วเราไปแน่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ธงมันชัด
ใช่อะไร
เราก็วิ่งพุ่งสนเข้าไปเรามาเข้าสู่คนสุดท้ายดีกว่านั่นก็คือพี่เจียและสถานการณ์ตัวอย่างของพี่เจียก็คือ
อ่า
ถ้าเพื่อนคนหนึ่งของเจียซึ่งขึ้นชื่อว่าเจ้าชู้หักอกคนเป็นประจำมาสารภาพกับเจียว่าแบบอย่างจริงจังเลยนะว่าแอบชอบรุ่นน้องที่เจียสนิทมากๆแล้วก็เจียก็ดูแลประคบประหงมมาอย่างดีเลยเจียจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ A บอกไปตรงๆว่าไม่อนุญาตให้จีบมาเขากลัวที่จะผิดใจกันทีหลัง B ถ้าเพื่อนจริงจังก็ลองให้จีบดูก็ได้แต่ถ้าทำน้องเสียใจเจอดีแน่
เอาจริงเหมือนจะง่ายแต่มันยากนะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆเรื่องแน่คิดดีๆ
เขาไม่พูดแล้วนะ
ผมว่า B ผมรู้สึกว่าเจียถ้าคุยกันแล้วจริงจังจริงลองดูแต่ถ้าทำให้น้อง น้องเราเสียใจเจอกันแน่
เจอแน่
ผมเห็นต่างอะรอบเนี้ย
ว้า ยเป็นครั้งแรกที่เขาว่าเห็นต่าง
ผมเลือก A ครับ
อืม
อะ
เพราะว่าคิดว่าพี่เจีย value ความสัมพันธ์
โอ้
อ้าว
มากๆไม่เทคความเสี่ยงตรงนี้
ย
อืม
คิดว่า
มันเสี่ยงเกินไป
มันเสี่ยงเกินไปเพื่อนสนิทเรา
อืม
กับน้องที่เราสนิท
น้องที่เรารักมากๆเออแบบ
มันใกล้กันมาก
มันใกล้อ่ะแล้วถ้ามันแบบถ้ามันพังมัน
อืม
จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วผมเลยว่าพี่เจียจะแบบตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่า
แล้วเราคือใคร โอ้
อืมอืมอืม
ก็มีเหตุผลก็มีเหตุผล
ย ก็มีเหตุผล
ก็มีเหตุผล
อ่า
อ่า
พี่พีมคิดว่าพี่เจียจะเลือกข้อไหน
เอครับ
อุ้ย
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 คิดคล้ายพี่มิกเลยพี่เจียเขาเป็นคนให้ความสำคัญกับเพื่อนมากแบบมากๆเขารักเพื่อนเขามากซึ่ง คิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นปัญหาแน่แล้วเขาคงไม่ take เสี่ยงเขาคงไม่เสี่ยงเหมือนกันพี่เจียน่าจะบอกเพื่อนว่า มึงบนโลกมันมีคนแบบนี้อีกเดี๋ยวกูหาให้อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเรามาฟังคำตอบดีกว่าว่าคำตอบที่จริงแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้กับพี่เจียสถานการณ์ตัวอย่างนี้
อ่า
คำตอบของพี่เจียก็คือ
B ครับ
ผมบอกแล้วว่าผมรู้จักน้องผมดี ผมรู้จักน้องผมดีคุยกันมานาน
จริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่า A อ่ะก็มีเหตุผลเหมือนกันก็เป็นไปได้แต่ถ้าผมคิดพยายามคิดแบบถ้าเกิดจริงๆเนี่ยผมจะเลือกอะไรผมจะเลือก B
คนนี้เขามาเหนือนะ
เฮ้ยเขาตอบถูกทุกอันนะ
เขาตอบถูกทุกข้อทุกคนนะคะ และนี่คือกิจกรรมหาทำ เอาล่ะ เราได้ละลายพฤติกรรม เราได้รู้จักกันไปแล้วในหลากหลายมุม อยากพูดคุยดีกว่า เรามาเข้าสู่ช่วงพูดคุยกับช่วง ไม่ใช่เพื่อนไม่กล้าถามนะแก
โอเค มา
Friend's Day เพื่อนกัน วันหนึ่ง อยากรู้เนี่ยเมื่อกี้มีเฉลยมาแล้วว่าเฮ้ยจริงๆอยู่ด้วยกันมาแบบ 3 ปีแล้วพี่ท็อปพี่มิกมีทำงานด้วยกันมา
อ่ะ ครับ
แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันกับทั้ง 4 คนด้วยอะไรอย่างนี้ มี moment ไหนไหมหรือมีเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบโชคดีจังเลย ได้ทำงานด้วยกันหรือแบบได้เป็น partner กันโอ้ถ้าไม่ใช่คนนี้นะเราคงรู้สึกว่าแบบไม่น่า
จริงๆจริงๆผมกับมิกตอนทำงานร่วมกันนะมันมีหลายเหตุการณ์ที่ผมประทับใจน้องมากๆเลยแต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจน้องมากคือตอนนั้นไปถ่ายที่ต่างจังหวัดแล้วแสงมันแยงตาผมอะแล้วผมต้องมองพระอาทิตย์ตลอดเลยแล้วตาผมไม่ไหวอะมิกเขาก็เห็นว่าตาผมลาใช่ปะเขาก็เป็นห่วงแบบพี่ท็อปเอาน้ำไหมเอานี่ไหมไปเอาน้ำมาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยขอบคุณนะโดยที่เราไม่ได้บอกว่าน้องบอกน้องเลยว่าเอ้ยเราต้องการน้ำหรือว่าอะไร
ต้องบอกว่าไอ้ที่เล่าเนี่ยเคยรู้มาก่อนไหม
พอเขาพูดปุ๊บผมรู้แหละว่าเหตุการณ์ไหนแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำให้เขาประทับใจขนาดนี้
อืม ประทับใจประทับใจ
ถ้า moment คล้ายๆกันเนี่ยพี่ท็อปมีทำให้มิกเยอะกว่าเยอะเลย ประทับใจอีกอันหนึงเหมือนกัน
ยังไง
พี่ท็อปเป็นคนที่มีครีเอทีฟมากๆ เวลาได้บทมาเวลาทำการบ้านเนี่ยพี่ท็อปจะมีมุมมองแปลกๆ มุมมองเจ๋งๆ กับตัวละครเยอะมาก เขาจะมีไอเดียใส่เข้าไปในบทเพิ่มขึ้นมา สมมติว่าบทบอกว่าให้พูดประโยคนี้ พี่ท็อปเขาจะมีแบบใส่คำเล็กๆ น้อยๆ action เล็กๆ น้อยๆ ให้เห็นพอผมเล่นก็แบบ ว้าว พี่ท็อปเก่งมาก แล้วทำให้ซีนนั้นอะมัน complete กว่าเดิมอีก
จริงๆบอกกันเลยพิมพ์รู้สึกประทับใจในพี่ทุกคนเพราะว่าพี่ทุกคนดูแลพิมพ์ดีในฐานะที่พิมพ์เล่นเรื่องแรกแต่ว่าคนที่จะได้เล่นกับพิมพ์เยอะๆก็คือพี่เจีย มันเลยเป็น moment ประทับใจมากๆตรงที่ว่าพิมพ์อะใหม่มากพิมพ์จะไม่ค่อยกล้าออกความเห็นหมายถึงว่าแบบเรามีไอเดียเรามีความคิดแต่เราก็ไม่กล้าพูดออกไปแต่พี่เจียจะเป็นคนที่ถามตลอดเลยว่าแบบเนี้ยฉากนี้อยากได้แบบไหนซีนนี้อยากได้แบบไหนหรือว่าแบบเออซีนนี้อยากได้อะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งพี่เจียเขาเหมือนเป็นคนที่แบบจะคอย support ตอนเล่นด้วยกันตลอดจะไม่ปล่อยพิมพ์ทิ้งเลยครับ
จริงๆของผมเนี่ยก็เหมือนเรื่องที่พีมเล่าไปเลยครับคือเราเอ็นดูน้องเนาะ เพราะว่าน้องใหม่ด้วยน้องดูมีนิสัยน้องคือดูมีความแบบกังวลขี้กังวลหน่อยแล้วเราก็จะแบบพยายามเข้าไปใจเย็นเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเอาอย่างนี้ดีนะเราจะเข้าไปให้น้อง relax ขนาดน้องเขาอายุน้อยกว่าเราครับเราก็เลยรู้สึกว่าความรับผิดชอบเขาสูงมากประมาณนั้น
คราวนี้อยากรู้เลยว่า แล้วมันมีเรื่องไหนไหมตัดอารมณ์ฉึบเลยมีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้ยเรื่องนี้ทำไมต้องมาโกรธด้วยงอนกันด้วยเนี่ยเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว
จริงจริงๆเห็นผมเป็นคนแบบเนี้ยผมเป็นคนเฮฮาอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนขี้น้อยใจมาก
หรอเขาเป็นคนน้อยใจเหรอ
ใช่คือบางทีสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนขี้น้อยใจ
อืม
ผมเป็นคนขี้น้อยใจแล้วกับมิกเนี่ยผมจะน้อยใจมากมีช่วงหนึ่งที่มิกเขาไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วผมอะ tag story ไป tag story ไป <laughs> เหมือนเขารู้กัน
ข้างหลังกล้องขำออกเสียงแล้วตอนเนี้ยอ่ะยังไงเรื่องราวมันยังไง
คือผมแท็ก story มิกไปอย่างเงี้ยแล้วมิกเขาไม่สนใจอ่ะ
เขาเห็นไหม
เขาเห็นเขาก็ไม่สนใจไง <laughs> ผมก็แบบ
ผมไม่ได้ re story
ผมก็นอยผมก็งอนผมก็เลยลบ story นั้น
โอ้
แล้วมิกก็เลยถามแล้วมิกก็ถามว่าพี่ลบ story เหรอพี่ผมก็เลยบอกตรงเลยผมพูดตรงๆอยู่แล้วพี่งอน
แต่ปกติ 100 story ผม
รีไหม
re 99ครับมีอันเนี้ยอันเดียว
อืมใช่ปกติเขาจะ re story ผมไงแต่วันนั้นเขาไม่ re ไงผมก็แบบทำไมวันนี้ไม่ re ผมก็เลยน้อยใจงอน
จะกดลงอะไรแล้วก็มันไม่ได้กดอะไรอย่างเงี้ยนึกพี่ get ปะแบบบางที
เข้าใจเราลืมเออ
story มันมาเยอะเออ มันก็ลืมกดบ้างไม่กดบ้างอะไรเงี้ย
ในมุมพี่มิกล่ะมีอะไรไหมแล้วที่เราเคยงอนเขา
คือเรื่องพี่ท็อปอ่ะเขาชอบสายเว้ยพี่เขาแบบไม่เวลาอยู่ในกองอะเขาจะแบบโอเออ่ะเป็น
มาสาย อ่า
คนสมลองอ่ะ
จะมาร้องคืออะไรอ่ะ
พี่นึกออกผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
เฉยเฉย
สุดเลยอ่ะผมนั่งอยู่หน้าเซตแอร์ไม่มีร้อนเหงื่อตกอยู่แบบพี่ท็อปมาเหอะมาเหอะอยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อปมาสักที
อืม อืม อ่า
เหนื่อยแล้วนะ
ของพี่พีมล่ะเคยมีแบบว่ามันงอนใครไหมมันเคยแบบเรื่องเล็ก
ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าถ้าแบบมันจะมี moment น้อยใจมันจะมีบาง moment ที่แบบว่าคือเราเข้าใจทุกคนเลยหมายถึงนักแสดงทุกคนเลยว่าแบบบางทีเขาจะเพิ่งเล่นเสร็จหรือเขากำลัง keep อารมณ์ต้องเตรียมไปเล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนบางทีพิมรู้สึกว่าแบบทำไมไม่มีใครคุยกับเราเลย
ๆอืม
อ่า
ทุกคนเสร็จทุกคนนั่งเฉยๆอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนจะแบบจะนั่งคุยกันทุกแบบบางทีทุกคนจะนั่งคุยกันเราสมมติอยู่ในห้องสามคนเอ๊ะทำไมเราเป็นเราคนเดียวนะที่ไม่ได้คุยกับใครเลย
วิววันนี้สนใจผมหน่อย
ใช่สนใจผมหน่อยบางครั้งจะมีแบบสนใจผมหน่อยพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่คือพวกพี่ก็เหนื่อยกันมาทั้งวัน
<laughs> มันไม่ได้เป็นความน้อยใจเลยหมายถึงว่าพอเรามานั่งคิดว่าแบบเออพี่เขาคงเหนื่อยกันเพราะว่าพี่เขาเข้าเยอะกว่าเราแบบเยอะมากๆแบบบางทีเราเข้าแค่สองซีนสามซีนเราเลยแบบว่างแต่พี่เขาเข้าทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม
เออ ก็ไม่มีอะไร
เข้าใจได้ใช้คำนี้เออใช้คำว่าเข้าใจได้
เข้าใจได้ใช่
คือต้องอันเนี้ยผมไม่เคยน้อยใจหรืองอนใครเลยต้องบอกตรงนี้เลยแต่ใช้คำว่ากลัวแล้วกันมีกลัวเหตุการณ์อย่างเช่นมีเหตุการณ์หนึ่งมันเป็นซีนอารมณ์เนาะแล้วต้องใช้พละกำลังอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวแบบแล้วเราทำให้เกิดอุบัติเหตุครับแล้วก็ผมก็กลัวเขาจะโกรธเราใช
เฮ้ย เช่น โกรธ
่
อืม
ซึ่งผมเห็นว่าบอกก็คือพี่ท็อป
อืม
เป็นซีนอารมณ์กับพี่ท็อป ซึ่งเป็นซีนอารมณ์แล้วผมก็รู้แหละว่าพี่ท็อปไม่อะไรหรอกแต่ผมว่าเอ้ยผมหักแรงไปเปล่าวะ
เอ
หรืออะไรเงี้ยจนทำให้เขามีแผล
อ
นี่ไง
โชว์เลย
นี่
เอาแล
นี่
โชว์เลยเห็นไหม้ฮะ
เลือดตกยางออกฮะกองซี
ว
มันเป็นแบบเลือดออกมันผิด
รีส์เรา
ใช่
คิวผิดคิว
แล้วผมก็รู้สึกผิดมากใช่พอเห็นเอ้ยเลือดอะไรเงี้ยครับตอน
อืม
อืม
ถ่ายผมก็ตกใจมากเรารู้สึกผิดจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็กลัวพี่ท็อปจะงอนก็ยังไม่เคยถามเลยครับ
อืม
ซึ่งพอพูดไปพี่ท็อปก็จะบอกว่าไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ก็กลัวว่าพี่ท็อปจะงอนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
งอนไหมคะ
ไม่งอนครับผมมองว่าเป็นการทำงานมันเป็นเรื่องปกติที่เราสามารถพลาดกันได้
อืม
อ้าว
เรื่องปกติมาก
เห็นไหมล่ะทุกคนเข้าใจจะได้ไม่ต้องกลัวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บอกว่าพี่ไม่โกรธ
อืม
แต่พี่จำ <laughs> ด้วยความที่ทุกคนเพิ่งทำงานกันมาเนาะปกติมันจะมีคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามสุดท้ายว่าแบบว่าถ้าเราเนี่ยมองตัวเอง
ครับ
ในอีกสักกี่ปีข้างหน้า วันนี้พี่ขอบ้านนี้เป็นสัก3 ปีข้างหน้าแล้วกันเพราะว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งทำงานกันแบบว่า
อ่า
อย่างสองคนนี้ทำงานมาแล้ว3 ปี
ครับ
สี่คนนี้จริงๆพี่ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเจอกันครบ 4 คนเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อือฮึ
อืม
มองว่าต่อให้จบเรื่องนี้ไปอีก3 ปีข้างหน้าความสัมพันธ์ของเราสี่คน จะประมาณไหน
ความสัมพันธ์เราก็คงจะเป็นพี่น้องที่รักกันเข้าใจกันแล้วก็มีอะไรปรึกษาซึ่งกันและกัน
พอเราทำงานเนาะสิ่งที่เราปรึกษาจะเป็นเรื่องงาน
ใช่
ถ้าในมุมมองมิกอีก 3 ปีข้างหน้ามันจะเป็นเรื่องปรึกษาเรื่องชีวิตมากขึ้นละก็ยังจะ keep relationship แบบว่าพี่น้องที่พี่ที่มิกสนิทที่สุดไปตลอดกาลฮะแล้วก็ปรึกษาเขาตลอด
ใช่
อย่างกับพี่เจกับพี่ท็อปเราตอนนี้เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วฮะคือหมายถึงว่าเรายังอยู่สังกัดเดียวกันเราก็ควรจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรืออาจจะดีขึ้นความสัมพันธ์อาจจะสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานแต่กับพี่มิกพี่ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากเจอพี่มิกอยู่เรื่อยๆอยากเจอทั้งใน
อืม
part ของการแสดงแล้วก็ไปแบบไปเที่ยวอะไรด้วยกันได้บ้างอะไรเงี้ยใช่
ก็กับทุกคนครับก็ในอีก3 ปีข้างหน้าก็ยังผมคิดว่าก็ยังปรึกษาอะไรได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปมิกพีมไม่ว่าจะพีมว่าเอ้ยอันนี้เต้นยังไงวะอะไรเงี้ยผมหรือพี่ท็อปว่าเอ้ยอันนี้แสดงยังไง หรือมิกเอ้ยอันนี้ตอบอะไร
อืม
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี ที่ผมสามารถปรึกษาได้หมดทุกเรื่อง ก็เลยคิดว่าอีก3 ปีข้างหน้าก็ยังคิดว่าน่าจะยังสนิทกันอยู่
เออ แบบว่าพอมันเป็นระยะใกล้ปุ๊บแบบพอเวลาถามทุกคนปุ๊บมันจะเห็นภาพค่อนข้างไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครผ่านมาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพูดคุยมันน่ารักกรุบกริบอะไรกันขนาดนี้กับนักแสดงทั้งสี่คนนี้ช่วงนี้มีผลงานอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นั่นคือซีรีส์เรื่องอะไรคะ
ซีรีส์เรื่อง Every You Every Me ทุกทุกเธอที่รักครับ
ทุกเธอ
สามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง GMM 25 นะครับ
แล้วก็ถ้าใครรับชมไม่ทันวันอาทิตย์4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไปติดตามย้อนหลังได้ทาง VTV แล้วก็กากาอุลาล่าครับ เวอร์ชันเต็ม Director Cut 60 นาที
เวลา
5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ตามกันมาครับ
อ่ะแล้วถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องทุกทุกเธอที่รักติดตามได้ทางไหนบ้างจ๊ะ
ก็ฝากติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter ครับ ก็ฝากได้
เพิ่งปล่อย MV ไปเลยเพลงประกอบซีรีส์ของเราชื่อเพลงว่ากี่หยดน้ำตานะครับผมร้องโดยพี่ซินนะครับช่วยกันไปปั่นยอดวิวเลยตอนนี้
อืม
ซึ่งถ้าใครชอบนะคะ หรือว่าอยากติดตามน้องๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยกับนักแสดงทุกทุกเธอที่รัก และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่ทำให้ห้องของเบลน่ารักกุ๊บกิ๊บพร้อมต้อนรับแขกนะคะ จาก Fat Boy Thailand Design with a Smile นะคะ น่ารักแบบนี้ทุก EP เสมอมาเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ยังไงต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่แวะมาที่บ้านพี่อูนะคะ สนุกมากได้เปิดโอกาสเปิดมิติใหม่ในการพูดคุยปกติสวนกันไปสวนกันมาตั้งแต่ช่วงบวงสรวงแล้ว วันนี้ได้คุยกันแบบ
ใช่ฮะ
deep talk ลงไปเลยนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นใครฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย